วันนี้พวกเราได้รวมตัวมาเยี่ยมพี่เสือในรอบหลายเดือนนะครับ วันนี้พวกเราก็เลยตื่นเช้านะครับ แล้วก็เดินทางไปที่บ้านเนมนะทุกคนนี่ครับพอมาถึงเพื่อนผมก็ต้อนรับอย่างดีนะครับทุกคนบรรยากาศไม่เจอเพื่อนหลายเดือนก็โอ้โหคิดถึงเพื่อนเหมือนกันนะครับระยะทางที่เราเดินทางไปเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที เดินทางมาสักพักนะทุกคนแบตรถหมดอีกครับก็เลยต้องแวะชาร์จที่ปั๊มแถมร้านอาหารที่ปั๊มก็ปิดหมดนะครับก็เลยต้องซื้อข้าวมานั่งกินในรถกันบรรยากาศแบบนี้ก็อบอุ่นไปอีกแบบนะครับตอนนี้เราก็เดินทางมาใกล้ถึงแล้วทุกคนอีกแค่หนึ่งกิโลนะครับ
สวัสดีครับ
มาถึงพี่เสือก็ดีใจนะครับยิ้มกรุบกริบไปหนึ่งที
ทุกคนวันนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับขับมาสามร้อยกว่าโลอาเมมาไหมอาเม
เดี๋ยวมีก๋วยเตี๋ยวกิน ไม่มาน้องงานเยอะ
โอ้ฟังถึงไหมนะ อ๋อเดี๋ยว <laughs> ล้อเล่น เฮ้ยอันนี้เขาบอกของดังนะเนี่ยเปิดเป้ยมาล่า
ใช่
โอ้โหไม่ได้ชิมวันนี้ครับ
ร้านแฟนพี่เอง
เออ ไม่เดี๋ยวเขาคุยกับผมมาก่อน
หลังจากนั้นเราก็ทำเป่าเป้ยหม่าล่ากินนะครับแต่ว่าเกิดไฟไหม้ไปนิดนึงนะทุกคนแล้วเราก็ไปซื้อหมูซื้ออะไรมาย่างกินนะครับบอกเลยว่าพี่เสือทำน่าทานมาก
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวผม
ดูน่ากินเลยว่ะ
บรรยากาศแบบนี้ก็ห่างหายไปนานนะครับเพราะว่าพวกผมเนี่ยจะกินเลี้ยงกันตลอดนะครับเวลามีเทศกาลปีใหม่หรือว่าเทศกาลนัดรวมตัวอะไรกันแบบนี้นะครับสุดท้ายเราก็อยู่กับพี่เสือนะครับนั่งคุยนั่งอะไรกันจนดึกเลยนะทุกคน
คิดถึง
เออเจอไอทีม
ไปแล้วกลับแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับกลับแล้ว
โอเคสวัสดีครับผมเป็นทางปลอดภัยครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีครับเจอกันใหม่นะ
เจอกันใหม่พี่
เจอกันใหม่ใหม่นะ
ครับพี่ชาย
เอาไว้รอบหน้ามาเยี่ยมใหม่นะครับพี่ชายบอกเลยว่าคิดถึงมากนะครับแหมไม่เจอกันนาน